ทุกท่านนะคะพบกับรถยนต์นะคะ Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล ยกสูง รุ่นสปอร์ตแต่งครบนะคะจบที่นี่เลยนะคะกับส้มจี๊ดนะคะ ทุกท่านนะคะพบกับรถยนต์นะคะ Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล ยกสูงรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะวันนี้จะพามาชมนะคะรถ เอ็กซ์ แอล Sport นะคะ แต่งครบนะคะจบที่นี่เลยนะคะกับส้มจี๊ดนะคะเดี๋ยวจะพามารีวิวชมกันรอบคันเลยนะคะ อ่ะเริ่มจากกระจังด้านหน้าก่อนเลยค่ะกระจังด้านหน้านะคะปกติก็จะไม่ใช่แบบนี้ชุดตรงนี้ค่ะทั้งชุดเลยออกหมดเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงเดียวกับ Raptor Ranger นะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำด้านนะคะส่วนตัวอักษรเนี่ยก็จะเป็น สองสีนะคะตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำขอบเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีบรอนเงินค่ะ บนสกู๊ปฝากระโปรงนี้นะคะเราก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะเป็นสองสีนะคะเป็นสีดำมีอารมณ์สปอร์ตนะคะ คุณลูกค้าสามารถจะเลือกได้นะคะว่าเราอยากจะได้เป็นสีดำล้วนหรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็นี่ค่ะอยากให้ดูมากๆเลยนะคะข้างล่างดูแบบเท่แล้วก็แบบ จัดเต็มมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ นะคะชายกันชนนะคะชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ ชายกันชนชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะมีตัว C นะคะ ลักษณะตัว C รุ่นนี้เราแต่งแต่งให้กับลูกค้าก็คือรุ่น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะได้ชุดแบบนี้เลยนะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะขนาดหกนิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะ เข้ากับตัวรถและรับกับชุดด้านหน้าค่ะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มาพร้อมกับนี่ค่ะโอ้โหสวยงามแล้วก็หล่อมากเลยนะคะเมื่อเรามา ใส่เข้าไปกับรถรุ่น เอ็กซ์ แอล Sport นะคะนั่นก็คือล้อนั่นเอง ล้อก็จะเป็นของ Stream นะคะแล้วก็มาคู่กับยาง Maxxis นะคะเจ็ดร้อย ตัวขนาดยางก็จะอยู่ที่สองหกห้านะคะหกสิบห้า อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ แก้มข้างของเขาจะเป็นสีดำนะคะเดิมๆมาจากโรงงานมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ค่ะเกียร์หกสปีดกระจกด้านข้างจะเป็นสีดำค่ะมามาจากโรงงานเลยนะคะก็คือให้อารมณ์สปอร์ตนะคะ ส่วนรถฟอร์ดเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเวลาที่มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนสามารถจะพับแบบนี้ไปด้านหน้าได้นะคะเราก็ดันกลับมาได้ค่ะ เวลาพับเราก็พับเก็บได้นะคะ มือจับสีดำค่ะมาพร้อมกับคิ้วกันสาดนี้เราติดตั้งให้เพิ่มเติมค่ะ ชายบันไดด้านข้างนะคะ ขนาดใหญ่ก้าวขึ้นลงสะดวกค่ะ นี่ค่ะ อยากให้ดูตรงนี้ค่ะ สติกเกอร์ข้างรถค่ะ ให้เป็นแบบ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ค่ะ ลูกค้าสามารถจะเลือกสติกเกอร์ข้างรถได้นะคะ คือคุณลูกค้าท่านนี้อยากได้แบบรถที่ดูสปอร์ต แล้วก็แบบไม่เยอะมากนะคะ อยากได้ดูแบบเท่ๆ ก็เลยขอเลือกเป็นลาย เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ นั่นเอง ค่ะ ในส่วนด้านท้ายนะคะ เราก็มาดูค่ะตรงนี้เราติดตั้งบาร์เหล็กนะคะ ขายาวให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่จับยึดได้นะคะ เป็นรุ่นของ ที ที วาย เป็นโลโก้สีแดงนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกท้ายนะคะ ที่ด้านหลัง แล้วก็รถรุ่นนี้เราติดตั้ง liner นะคะ ของ Ford ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ เราติดตั้งนี่ค่ะ สติกเกอร์นะคะ เป็นเหมือนลายโคลนให้นะคะ รถนะคะที่มาจากโรงงานก็จะมีสติกเกอร์คำว่าสปอร์ตให้ แล้วก็โลโก้เรนเจอร์ด้านล่างจะเป็นสีเทาค่ะ กันชนท้ายด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะสำหรับรุ่น XL Plus Sport นะคะ ราคานะคะของ XL Plus Sport นะคะ จะอยู่ที่ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนสีนะคะก็จะมีให้เลือกนะคะ ทั้งหมด สี่ สีค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะรุ่นนี้นะคะ เพียงนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ราคาก็คือออกรถเนี่ยใช้เงินไม่ต้องเยอะนะคะ แถมนะคะยังจะได้ชุดแต่งไปด้วยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย หรือว่าใครอยากจะให้ปรับแต่งตรงไหนนะคะ ก็คุยกันได้นะคะ ติดต่อนะคะช่องทางนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ค่ะ เป็นเบอร์ส้มจี๊ดเองนะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามนะคะ รถยนต์ Ford ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด ชมคลิปใหม่ที่ส้มจะทำออกมาอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย